เมื่อเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ช่วงอยู่ดีกินดีวันนี้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับแกงครับ แกงของไทยมีอะไรบ้าง มีประโยชน์อย่างไร แล้วถ้ารับประทานแกงไทยในแบบฉบับของคนที่สุขภาพดี จะต้องทำอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
ในปัจจุบันนี้นะครับในทุกๆวันเราก็มักจะไถในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับดูว่ามีการโพสต์เรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเรื่องของการโพสต์เรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจก็คือในเรื่องของรายการอาหารยอดนิยมนะครับอาจจะเป็น top 10 หรือ top 50 ก็ได้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเรื่องของอาหารไทยก็จะเข้าไปอยู่ในรายการอาหารที่เป็นอาหารยอดนิยมนะครับสำหรับอาหารไทยชนิดหนึ่งนะครับที่ได้รับ ความนิยมเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของอาหารประเภทแกงวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอาหารประเภทแกงนะครับ อาหารประเภทแกงนะครับถ้าดูตามนิยามศัพท์ตามพจนานุกรมนะครับก็จะพบว่าเป็นอาหารไทยที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบซึ่งถือได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของไทยนะครับที่มีการใช้อาหารประเภทแกงนี้นะครับเมื่อพูดถึงในเรื่องของอาหารประเภทแกงสิ่งที่มีความสำคัญเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของพริกแกงหรือเครื่องแกงนั่นเองเมื่อพูดถึงคำว่าพริกแกงแน่นอนครับว่าส่วนประกอบหลักก็คือพริกนำมาโขลกรวมกันกับพวกสมุนไพรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับในเรื่องของสมุนไพรก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพแต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงในเรื่องของสมุนไพรในพริกแกงนะครับเราจะมาพูดถึงในประเด็นอื่นๆที่หลายๆคนให้ความสนใจกันก็คือในเรื่องของกะทินั่นเองเมื่อพูดถึงในเรื่องกะทินะครับเราก็สามารถแบ่งชนิดของแกงได้ตามการใช้กะทินะครับก็คือแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือแกงที่ไม่ได้มีการใส่กะทินะครับประเภทที่2ก็คือแกงที่ใส่กะทินั่นเองเมื่อเปรียบเทียบระหว่างแกงไม่ใส่กะทิกับแกงใส่กะทินะครับก็จะเห็นได้ว่าแกงที่มีพลังงานน้อยกว่าก็คือแกงที่ไม่ใส่กะทินั่นเองเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่กะทิเพิ่มเข้าไปดังนั้นปริมาณพลังงานในแกงชนิดเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงนะครับและเมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างแกงไม่ใส่กะทิกับแกงใส่กะทิก็จะเห็นได้ว่าแกงที่ไม่ใส่กะทิยกตัวอย่างเช่นแกงเลียงเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเภทของแกงที่มีการใส่จำนวนพวกผักในปริมาณที่เยอะกว่านั่นเองดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเปรียบเทียบว่าแกงชนิดไหนที่จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีกว่าเราก็อาจจะเน้นรวมๆว่าเป็นแกงที่ไม่ใส่กะทินะครับส่วนในแกงที่ใส่กะทิแน่นอนครับว่ามีพลังงานเพิ่มมากขึ้นมาจากกะทินั่นเองซึ่งหลายๆคนก็มักจะกังวลนะครับบางครั้งก็บอกว่ากะทินั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพบางครั้งก็บอกว่ากะทิไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองกะทิในมุมมองไหนนะครับกะทิเนี่ยถือได้ว่า เราได้มาจากการนำเอามะพร้าวไปขูดนะครับแล้วก็มีการคั้นเป็นน้ำได้ออกมาเป็นน้ำสีขาวๆคล้ายกับนมนะครับถ้าสมมติเราไปดูในเรื่องขององค์ประกอบทางโภชนาการนะครับก็จะเห็นได้ว่าในน้ำกะทินั้นนะครับมีกรดไขมันที่ชื่อว่ากรดไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่เยอะนะครับแต่ถ้าเราไปดูในเรื่องของความยาวนะครับของกรดไขมันก็จะเห็นได้ว่ากรดไขมันนั้นมีความยาวในขนาดที่ปานกลางเราจะเรียกอันนี้ว่า MCT นะครับในเรื่องของกรดไขมันอิ่มตัวกับ MCT นั้นมีความสัมพันธ์ครับคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเรามองกะทิว่าเป็นแหล่งที่ให้กรดไขมันอิ่มตัวสูงตรงนี้ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราได้รับกรดไขมันอิ่มตัวเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่เยอะก็จะทำให้ระดับไขมันในเลือดของเรานั้นผิดปกติได้นั่นเองแต่ถ้าสมมติเรามองว่ากะทินั้นเป็นแหล่งของกรดไขมันที่มีความยาวแบบปานกลางหรือ MCT เนี่ยนะครับก็จะถือได้ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะว่าร่างกายของเรานั้นสามารถเผาผลาญกรดไขมันชนิดนี้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับดังนั้นจะต้องระมัดระวังการรับประทานกะทิอยู่หรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าระดับของไขมันในเลือดของเรานั้นปกติหรือผิดปกติถ้าสมมติว่าระดับไขมันในเลือดของเรานั้นผิดปกติก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหารที่ใส่กะทินั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าระดับไขมันในเลือดของเรานั้นผิดปกติแต่ยังจะอยากรับประทานแกงกะทิอยู่ผมก็มีแนวทางมาให้นะครับก็คือเราอาจจะเปลี่ยนวิธีการใช้จากกะทิปกติมาใช้เป็นกะทิทางเลือกที่เราเรียกว่ากะทิธัญพืชกะทิธัญพืชนะครับก็เป็นกะทิที่ได้มาจากจมูกข้าวสาลีหรืออาจจะเป็นจมูกข้าวโอ๊ตก็ได้เมื่อเปรียบเทียบในเรื่องของปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวระหว่างกะทิปกติกับกะทิธัญพืชนะครับก็จะเห็นได้ว่ากะทิธัญพืชนั้นมีปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวน้อยกว่ากะทิแบบปกติถึง4เท่าเลยทีเดียวดังนั้นการรับประทานไปก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของจะทำให้ระดับไขมันในเลือดของเรานั้นผิดปกตินะครับอีกข้อดีหนึ่งของกะทิธัญพืชก็คือเป็นแหล่งของใยอาหารนั่นเองนะครับซึ่งใยอาหารเวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราก็จะหมักใยอาหารแล้วก็สร้างสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานอกจากนี้แล้วนะครับใยอาหารก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอย่างเช่นช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทำให้ระบบขับถ่ายของเรานั้นเป็นปกตินั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของกะทิธัญพืชอาจจะต้องระมัดระวังกันนะครับในเรื่องของปริมาณพลังงานเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบพลังงานระหว่างกะทิปกติกับกะทิธัญพืชนะครับก็จะพบว่ามีปริมาณพลังงานเท่ากันเลยนะครับใกล้เคียงกันมากๆเลยดังนั้นถ้าสมมติว่ารับประทานอาหารที่ใส่กะทิธัญพืชก็อย่าลืมที่จะต้องจำกัดปริมาณนั่นเองนะครับ แต่ข้อดีของกะทิธัญพืชยังไม่หมดเท่านั้นนะครับในเรื่องของการปรุงประกอบอาหารนอกเหนือจากการนำไปใส่แกงแล้วนะครับเรายังสามารถนำเอากะทิธัญพืชนั้นไปทำขนมไทยได้เช่นเดียวกันเลยนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะลอง เลือกซื้อกะทิธัญพืชมาทำอาหารก็สามารถซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะมีหลากหลายยี่ห้อเลยดังนั้นในเรื่องของแกงในเรื่องของกะทินะครับจะทานหรือไม่ทานดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีระดับน้ำตาลในเลือดปกติหรือผิดปกติถ้าผิดปกติก็อย่างที่แนะนำไปครับว่าเรายังสามารถที่จะมีความสุขในการรับประทานแกงกะทิได้โดยมีการเปลี่ยนวิธีการก็คือการใช้กะทิธัญพืชทดแทนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสาระดีๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับในแต่ละภูมิภาคก็มีแกงหลายประเภท ทั้งใส่กะทิและไม่ใส่กะทิสำหรับคนที่ชอบรับประทานแกงนั้นก็ควรรับประทานแต่พอดีเพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคครับ ช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ เรายังอยู่กับเรื่องของกฎหมายเด็กและเยาวชนนะครับ จากสถิติคดีอาญาเด็กและเยาวชนในปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2566 พบว่าคดีอาญาเกิดขึ้นในเด็กและเยาวชนมีมากกว่า 10,000 คดี มีคำถามว่าเด็กที่กระทำความผิดไม่กลัวต่อการถูกลงโทษเลยหรือ หรือว่าโทษที่ได้รับมันน้อยเกินไป จึงกล้าที่จะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าแก้ไขโดยการเพิ่มบทลงโทษให้แรงขึ้น จะแก้ปัญหาให้อาชญากรรมลดน้อยลงได้หรือไม่ เราไปฟังความคิดเห็นในเรื่องนี้จากอาจารย์วุฒิชัยพุ่มสงวนอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชน และสถาบันครอบครัวสำนักงานอัยการสูงสุด ในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ครับ
อันนี้อาจจะย้อนกลับไปนิดนึง ประเทศไทยเราเนี่ยก็ผมเองก็เติบโตมาในสังคมนี้ก็คือว่าถ้าไม่เชื่อต้องตี ถ้าไม่เชื่อต้องตีก็เลยมีความฝังใจกับผู้ปกครองในอดีตว่าถ้าเด็กไม่เชื่อจะต้องกำหนดโทษเยอะๆซึ่งอันนี้มันส่งผลต่อกฎหมายด้วยนะถ้าเราไปดูกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายประเทศไทยที่เป็นเรื่องทางอาญาเนี่ยเยอะติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เขาเรียกว่าภาวะคดีอาญาเฟ้อ คราวนี้เนี่ยถามว่าย้อนกลับมาหลักปรัชญาว่าการเพิ่มโทษในคดีอาญาต่างๆเนี่ยหรือการกำหนดฐานความผิดใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้สังคมดีขึ้นจริงหรือเปล่า จะทำให้เด็กกระทำผิดน้อยลงจริงหรือเปล่าอย่างที่เป็นกระแสสังคมทุกวันนี้ คืออันนี้ต้องแยกประเด็นนิดนึงนะผมเห็นด้วยในเรื่องการแก้ไขกฎหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ ดำเนินการของเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ในเรื่องการเพิ่มโทษเนี่ยอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมอาจจะเห็นแตกต่างไปว่าการเพิ่มโทษเนี่ย มันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ถ้าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดจริงๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยคดียาเสพติดซึ่งเป็นคดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยจะต้องหายไปจากประเทศไทยเพราะอะไรครับคดียาเสพติดโทษสูงสุดคือประหารชีวิต เรากำหนดโทษสูงสุดคดียาเสพติดประหารชีวิตแต่ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยโหยาเสพติดหาซื้อได้ง่ายทั่วๆไปเลยเนี่ยตามจับกันไม่เว้นแต่ละวันดังนั้นการเพิ่มโทษมันไม่ได้แปลว่าคดีหรือผู้กระทำความผิดเนี่ยมันจะมีการจำนวนลดน้อยลงมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยถามว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยเราก็เคยผ่านช่วงที่เป็นเด็กวัยรุ่นเป็นอะไรมาก่อนเลือดร้อนฮอร์โมนกระฉูดเรามีความแข็งแรงกำยำล่ำสันจะเคยเป็นเด็กเคลื่อนไหวไม่นั่นพอเราเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรมันก็ ใช้กำลังมีการต่อสู้มีการต่อสู้ระหว่างโรงเรียนอะไรต่างๆมีการใช้ยาเสพติดเพราะว่าร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ ฉะนั้นเนี่ย มันสาเหตุมันเป็นเรื่องสมองเป็นเรื่องพัฒนาการเป็นเรื่องทัศนคติแต่การที่เราไป กำหนดบทลงโทษในเรื่องการที่เป็นทัศนคติของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดในการที่จะไปปรับทัศนคติให้ ผมไม่อยากใช้คำว่าถูกต้องแต่เป็นคำใช้ว่าให้มันสอดคล้องไปกับสังคมปกติ การจะไปปรับทัศนคติของเด็กไปแก้วิธีคิดอันนี้ผมว่า มันเป็นเรื่องเชิงจิตวิทยาเป็นเรื่องเชิงสังคมศาสตร์ซึ่งการที่เรามาแก้กฎหมายเพิ่มโทษเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นการป้องกันในลักษณะที่เป็นปลายเหตุว่าเฮ้ยขู่ให้กลัวว่าอย่าทำนะโทษมันร้ายแรงแต่ถามว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้ไปแก้ที่นิสัย คดีมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นอัยการมา 17-18 ปีเนี่ย คนกระทำความผิดซ้ำเยอะแยะ ถ้าเกิด คนรับโทษ แล้ว เขาไม่กลับมาทำผิดอีกเนี่ยเราก็ต้องดำเนินคดีเขาแค่ครั้งเดียวแต่ปรากฏว่าเขากลายเป็นพวกกระทำความผิดติดนิสัยทำแล้วก็ติดคุกแล้วก็ติดคุกก็ คือมันไม่ได้เป็นการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูผู้ที่ต้องขังอย่างแท้จริงสุดท้ายกลายเป็นว่า เด็ก เข้าไปควบคุมตัวอยู่ในสถานต่างๆเนี่ยกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวมากขึ้น จากถ้าเป็นเปรียบเทียบเป็นคดียาเสพติดเนาะจากผู้เสพพอเข้าคุกไปกลายเป็นผู้จำหน่ายรายย่อยเข้าคุกอีกรอบนึงกลายเป็นผู้จำหน่ายรายใหญ่เข้าคุกอีกทีนึงกลายเป็นผู้ผลิตไปด้วยซ้ำกลายเป็นไปหาเพื่อนไปหาเครือข่ายกลายเป็นโรงเรียนที่ไปสร้างเครือข่ายเขา ดังนั้นอยากจะชวนทุกท่านกลับมาคิดผมไม่ได้ห้ามทุกคนคิดแล้วทุกคนคิดได้แต่ถามว่าการแก้ไข ให้มีบทลงโทษเยอะๆลงโทษหนักๆคดีนู้นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิด มันเป็นการแก้ไขปัญหาสังคมที่ถูกต้องและตรงจุดจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องฝากทุกท่านกลับไปลองคิดเพราะว่าผมเองก็เป็นเพียงแค่ฟันเฟืองในกระบวนการยุติธรรมเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่ถามว่าเวลาที่ออกกฎหมายเนี่ยทุกคนก็ในสังคมก็มีสิทธิไปลงความเห็นตามร่างกฎหมายต่างๆได้ทุกท่านเนี่ยเป็นพลเมืองนะครับพลเมืองก็คือมาจากคำว่าพละแปลว่ากำลังเมืองแปลว่าประเทศพลเมืองคือกำลังของประเทศท่านที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าเป็นพลเมืองคือมีวิธีคิดต้องการอยากเปลี่ยนแปลงต้องการพัฒนาประเทศเราสามารถร่วมลงความเห็นในร่างกฎหมายต่างๆได้รวมถึงแนวคิดเมื่อกี้ด้วยว่าการเพิ่มโทษคดีเยาวชนเนี่ย จะทำให้คดีเยาวชนลดลงจริงหรือเปล่าท่านก็เป็นหนึ่งในสามารถที่จะมาแสดงความเห็นต่างๆได้เดี๋ยวนี้ยุคประชาธิปไตยยุคสามารถในการเข้าถึงได้โดยเทคโนโลยีผมเพียงแต่จะฝากประเด็นให้คิดเฉยๆว่าการเพิ่มโทษ หรือการกำหนดฐานความผิดใหม่ๆเนี่ย มันทำให้คดีอาญาหรือเด็กกระทำความผิดน้อยลงจริงหรือเปล่าอยากให้คิดให้รอบด้านครับผม
การเพิ่มโทษจะทำให้คดีอาญาหรือเด็กกระทำผิดน้อยลงจริงหรือไม่ ในเรื่องนี้ก็ต้องฝากให้ทุกท่านช่วยคิดกันด้วยนะครับ ต่อกันที่ช่วงรู้ทันไอทีวันนี้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Perplexity AI เครื่องมือสร้างเนื้อหาที่ดีมากเครื่องมือหนึ่ง ไม่ว่าคุณต้องการสรุปเนื้อหา หรือค้นหาข้อมูลต่างๆ ไปติดตามกันครับ
สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับอาจารย์วิชางจะมาแนะนำเครื่องมือหรือแอปพลิเคชันนะครับที่มีการผสมผสานการใช้งานระหว่าง Google นะครับระบบ Search Engine นะครับแล้วก็ AI นะครับซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่านะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยนะครับให้เราสามารถค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมให้กับเราได้นะครับโดยความรู้ที่เราสามารถ search ขึ้นมาเนี่ยนะครับระบบจะทำการ ค้นหาแล้วก็เรียบเรียงภาษานะครับเป็นคำที่เข้าใจง่ายและอ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับระบบเขาก็ทำการไปหา reference นะครับหรือแหล่งอ้างอิงนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้มีความเป็นจริงนะครับแล้วก็มีการตีพิมพ์ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาจะไปหาแล้วค้นหาภาพนะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราค้นหาเนี่ยมาให้ แล้วก็แนะนำนะครับแหล่งวิดีโอที่มีการพูดถึงคำค้นของเราเนี่ยมาให้อีกด้วยนะครับจะเป็นโปรแกรมอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจาก Perplexity นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเป็นแอปพลิเคชันนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับไปดาวน์โหลดในตัว App Store นะครับหรือ Google Play นะครับที่วิทยากรนะครับจะขออนุญาตกดไปที่ Play Store นะครับแล้วก็ search นะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับใครยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับลองไปหาสมาร์ทโฟนมาไว้ข้างๆเราได้เลยนะครับแล้วก็ search คำว่า perplexity.ai นะครับโดยไม่ต้องมี dot นะครับผู้ผิดถ้าเราจะเข้าผ่านเว็บให้มี dot ถ้าไม่มีนะครับพิมพ์คำว่า perplexity AI เข้าไปนะครับดูแอปดีๆนะครับแอปที่จะโหลดต่อไปนี้เนี่ยครับก็คือ Perplexity นะครับอันที่เป็นสีดำๆนะครับอันที่2นะครับอย่าไปโหลดอันแรกนะครับที่เป็นไอคอนอันแรกนะครับเสร็จแล้วกด install เข้าไป นะครับ <coughs> สำหรับผู้ใช้งานนะครับที่ดาวน์โหลดนะครับตัวแอปเข้ามาเนี่ยนะครับ อาจจะเห็นมันว่ามันมีขึ้นคำว่า in app purchase ครับอาจารย์ไม่โหลดได้ไหมเดี๋ยวจะต้องเสียตังค์คำตอบไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปใช้งานเนี่ยโปรแกรมนี้ถ้าใช้งานเบื้องต้นนะครับไม่ต้องการความละเอียดหรือ งานที่ซับซ้อนมากนะครับหรือไม่ต้องการใช้ปริมาณมากๆต่อวันเนี่ยเราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรียบร้อยครับระบบกำลังติดตั้งตัวโปรแกรมแอปที่ชื่อว่า Perplexity นะครับเข้าไปในตัวโทรศัพท์ของ วิทยากรนะครับเสร็จแล้วเรากด Open นะครับก็ ปรากฏหน้าต่างมาเรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับทำการ ล็อกอินนะครับหรือสมัครสมาชิก นะครับ ซึ่งปกติเชื่อว่าทุกๆท่านน่าจะมี Account Google อยู่แล้ว วิทยากรก็จะกด Continue with Google เข้าไปนะครับแล้วก็เลือก Account ที่วิทยากรใช้งานอยู่นะครับกด Continue ปุ๊บนะครับเรียบร้อยนะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัว Perplexity เนี่ยหลังจากที่สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาจะมีค่าบริการนะครับ775 บาทต่อเดือนนะครับ เราก็กากบาทไปก่อนนะครับ ขออนุญาต ข้ามขั้นตอนการสมัครสมาชิกไปนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาถึงหน้าที่เราสามารถที่จะ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเขานะครับสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกนะ cyberbully ใช่ไหมครับ cyberbullying นะครับ นะครับ in child แล้วกันครับในเด็กนะครับ อันตรายนะครับ อันตรายของการ cyberbully นะครับ ผมอาจจะพิมพ์คำว่า dangerous นะครับ dangerous D A N G E R U S นะครับ dangerous ก็คือภัยอันตรายของ cyberbully ใช่ไหมฮะ ปัจจุบันเนี่ย cyberbully นะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในวัยเด็กๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสมมติว่าท่านผู้ชมที่มีลูกมีหลานเนี่ยเกิดมีการกลั่นแกล้งเด็กๆ ไปโรงเรียนแล้วเกิดการกลั่นแกล้งกันนะฮะนะแต่ว่าการกลั่นแกล้งนี้ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนอีกต่อไปละแต่ไปอยู่ในระบบออนไลน์นะครับบางคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นเรื่องอันตรายจริงๆ แล้วมันมีภัยอันตรายอยู่นะครับเราก็พิมพ์คำถามนี้ส่งเข้าไปใน Perplexity นะครับตัว Perplexity นะครับก็จะไปทำการสรุปนะครับเป็น answer ตามภาพนี้เลยนะครับ จะมีข้อมูลต่างๆที่ ตัวระบบเนี่ยเขาไปค้นหาจากในวารสารบ้าง หรืองานที่มีคนเขียนโพสต์ในโลกออนไลน์ตาม resource ต่างๆนะครับแล้วก็สรุปออกมาให้เรานะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า Cyberbully นะครับ Cyberbully pose serious risk to children mental health and well-being ใช่ไหมครับ It can lead to anxiety นะมันนำพามาถึงความวิตกกังวล ความกดดันนะครับ การที่จะทำให้เด็ก low esteem นะครับ เป็นไงครับเขาเรียกว่า มีเขาเรียกว่าภาวะทางจิตใจที่ตกต่ำลงนะครับ ในเรื่องของการ ความเชื่อมั่นในตัวเองลดน้อยลงหากเกิดการบูลลี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องของการที่เด็กใช่ไหมครับ จะมีการถอดถอนนะครับจิตใจคือแบบไม่พร้อมที่จะไปโรงเรียนใช่ไหมครับ หรือบางทีจะมีเรื่องปัญหาทางสังคมนะครับ social interaction ตามมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในภาพเนี่ยมันมีหมายเลข4ใช่ไหมครับ มีตัวยกขึ้นมา ตรงนี้ครับระบบเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเขาไปหานะครับจากแหล่งไหนมานะครับจากภาพอันนี้นะครับ อาจจะแสดงไม่เห็นชัดเจนนะครับ นะทีนี้เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูใน library เมื่อกี้พี่เราคุยนะครับ นี่กลับมาแล้วนะครับมีกี้นี้นะครับ ถ้าเรา ถามหรือเราเผลอไปกดสิ่งอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถกลับมาดูใน Library ได้นะครับทีนี้สิ่งที่ผมชอบตามมาก็คือ นอกจากที่เขาจะหา resource ให้เราแล้วเนี่ยนะครับเรากดเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นตรงซอสนะครับว่าในนี้ มีใครพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Cyberbullying ไว้บ้างนะครับก็จะทำให้เราเห็นว่าข้อมูลต่างๆ ที่ตัว AI เรียบเรียงมาให้เราเนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่ไปก๊อปจาก Google มาแปะในหน้านี้ต่อไปละ แต่ว่ามันไป summarize มาให้ มันไปวิเคราะห์มาให้ มันไปสังเคราะห์มาให้นะครับ แล้วก็ มีรูปภาพต่างๆ มากมายนะครับ ที่ถ้าเรากดไปตรงปุ่มรูปภาพเนี่ยระบบก็จะทำการไปค้นหารูปภาพที่เกี่ยวข้องกับ cyberbully มาให้เรา แล้วก็กดตรงวิดีโอตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไปค้นหาวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ cyberbully มาให้ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ cyberbully ที่ระบบเนี่ยเขาทำการ ตั้ง subject หรือตั้ง title ให้กับเรานะครับก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับPerplexity นะครับตัวแอปพลิเคชันหรือโปรแกรม AI ที่มีความชาญฉลาดมากๆนะครับในการไปค้นคว้าหาความรู้ข้อมูลมาให้เรา แล้วก็ พร้อมแนะนำแหล่งอ้างอิงมาให้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยี AI ครับผม สวัสดีครับ
Perplexity AI เป็นเครื่องมือที่มีความสามารถหลากหลาย ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ซึ่งไม่เพียงแค่ตอบคำถาม แต่ยังช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้ายของรายการครับ มารู้จักกับลุงแดงหัวใจไม่แพ้ ศูนย์รวมใจของคนหัวใจชำรุด ด้วยคำสอนดีๆ ของทุกศาสนา เพื่อสร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลลำปาง พบกับลุงแดงอธิษฐานวงใหญ่ในช่วงชีวิตดีมีสุขครับ
ผม อธิษฐานวงใหญ่ ฉายาลุงแดงหัวใจไม่แพ้ อดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลศูนย์ลำปางครับ วันนี้มีความสุขมากที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตศิลปินในดวงใจ ซึ่งมีคุณรวงทองทองลั่นทม ศิลปินแห่งชาติ และคุณวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติทั้งสองท่านให้เกียรติมาร่วมในการจดทะเบียนมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ ซึ่งเจตนารมณ์ของมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ ลุงแดงจะเล่าว่าลุงแดงสอนตัวเองอย่างไร แล้วทำให้ลุงแดงมีความสุขทุกวันนี้ นั่นก็คือเอาคำสอนของทั้งพุทธคริสต์อิสลามมาผสมผสาน และใช้ในการดำเนินชีวิต และทำไมต้องเป็นโจรคุยกับโจรนั่นหมายความว่าปุถุชนคุยกับปุถุชน วันนี้เราให้พระมาคุยกับโจรฟังกันไม่รู้เรื่อง แต่ปุถุชนคุยกับปุถุชนก็คือ ลุงแดงเป็นโจรกลับใจ ก็จะชวนคนทั้งหลายมาเป็นโจรกลับใจแบบลุงแดง แค่ละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบาน โดยยึดหลักสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและทางสายกลาง นี่คือแนวคิดที่ลุงแดงจะเดินสายไปบรรยายฟรีสำหรับหน่วยงานต่างๆ ที่ไม่มีงบประมาณ ลุงแดงจะไปบรรยายให้ฟรี แต่ถ้าหน่วยงานไหนมีงบประมาณ รายได้ที่ได้ก็จะมาเข้ามูลนิธิเพื่อไปเดินสายบรรยายให้ที่ต่างๆ ลุงแดงเป็นคนชอบร้องเพลง ลุงแดงก็ได้ร้องเพลงกับวง Pink Panther และหาเงิน 94 ล้าน มาซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจให้กับโรงพยาบาลลำปางเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งคนลำปางเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวันละ 3 คน เพราะต้องไปเข้าคิวที่เชียงใหม่นะครับ บางคนก็เสียชีวิตไปก่อนถึงคิว บางคนเสียชีวิตระหว่างนำส่งจากลำปางไปเชียงใหม่ ลุงแดงก็เลยจัดโครงการเปิดสวิตช์หัวใจหาเงินบริจาค 94 ล้าน ชวนชาวโรตารี่และพี่น้องชาวลำปางและทั่วไทยมาบริจาค นี่คือหนังสือเป็นบันทึกความทรงจำของโครงการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โครงการโรตารี่สร้างศูนย์ผ่าตัดหัวใจโรงพยาบาลลำปางเฉลิมพระเกียรติ โดยภาค 3360 โรตารี่สากล ซึ่งลุงแดงเป็นนายกสโมสรโรตารี่ลำปางในยุคนั้น นี่ก็คือสิ่งที่เป็นกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำร่วมกันมา มีผู้คนมาช่วยลุงแดงเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ประสบความสำเร็จศิลปินต่างนะครับมาช่วยกันคุณชรินทร์ นานากรนะครับพิงค์แพนเตอร์ คุณวินัยพันธุรักษ์นะครับเยอะแยะมากมาย เจนนิเฟอร์คิมโก้มิสเตอร์แซกแมน
เชื่อใจเราไว้ไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล
ท่านพระอาจารย์ววชิระเมธีก็ไปทอดพระป่าและไปบรรยายหาเงินให้กับโครงการนี้ได้ตั้ง 94 ล้าน เราก็นำไปซื้อเครื่องมือนะครับผ่าตัดหัวใจให้กับโรงพยาบาลลำปาง จนโรงพยาบาลลำปางประสบความสำเร็จก็ถือว่าได้ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกัน นี่ก็คือความสุขความทรงจำจากการได้ทำโครงการเปิดสวิตช์หัวใจ วันนี้หน้าที่ของการเกิดเป็นคนคือ หนีทุกข์ไปหาสุข แต่จงหนีทุกข์ที่ธรรมชาติสร้างก็คือทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย แล้วไปหาสุขที่แท้จริงก็คือสุขจากการทำความดีได้บุญ อย่าหนีทุกข์ที่เกิดจากสิ่งที่เราสร้างคือ ลูกผัวเมียหรือว่าสิ่งสมมุติทั้งหลายนะครับเงินทองตายไปบาทเดียวยัดใส่ปากก็เอาไปไม่ได้เราจะแย่งกับสิ่งสมมุติเพื่อไปหาสุขที่ชั่วคราวก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มวันนี้เรามาร่วมสะสมบุญด้วยการทำให้กายและใจของเราเป็นสุขก่อนที่จะไปทำให้คนอื่นมีความสุขกันนะครับนี่คือเจตนารมณ์ของมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ครับ ลุงแดงก็ได้ต่อยอดโดยมูลนิธิหัวใจไม่แพ้เราก็จะสานต่อในสิ่งที่ได้ทำให้ผู้คนได้มีความสุขกันต่อไปสุขทางกายทำมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้จะมาสุขทางใจด้วยการไปบรรยายธรรมะให้คนมีพลังบวกหัวใจไม่แพ้สู้กับชีวิต ต่อไป โดยจะไปบรรยายที่สำนักปฏิบัติธรรมก็คือร้านดนตรีสดทั่วประเทศเพราะไปแล้วทำให้กายเป็นสุขก็คือไปกินอาหารที่ร้านนั้นและได้ฟังเพลงและได้ร้องเพลงด้วยก็ใจเป็นสุขที่ใดทำให้กายและใจเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมของลุงแดงนี่คือเจตนารมณ์ของมูลนิธิหัวใจไม่แพ้และถ้ามีรายได้เยอะมากขึ้นลุงแดงก็จะมอบให้เป็นทุนการศึกษาหรือช่วยให้กับผู้ที่ยากลำบากตามเจตนารมณ์ของ ลุงแดงที่อยากจะช่วยให้คนพ้นทุกข์และมีความสุข ลุงแดงเกษียณอายุราชการแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็คือผลงานแห่งความภาคภูมิใจของการได้รับราชการทำงานให้คุ้มกับเงินเดือนที่ชาวบ้านเขาจ่ายให้ลุงแดงมาเป็นความสุขใจแล้วและหลังจากนี้ลุงแดงเป็นข้าราชการยังได้บำนาญ ตลอดชีวิตนะครับตราบใดที่ยังหายใจหลวงก็ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความดีตอบแทนสังคมกับภาษีชาวบ้านที่เขาจ่ายบำนาญให้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมคลิปนี้และหวังว่าเราจะได้มีโอกาสสะสมบุญร่วมกันนี่คือเจตนารมณ์ที่ลุงแดงต้องมาตั้งมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกับผมวรวิทย์นาคแป้นและรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ